เรื่องของอาจารย์พิรงรอง วันนี้มันต้องย้อนไปดูอดีตว่าทรูมีอะไรอาฆาตแค้นกับอาจารย์พิรงรองหรือเปล่า ย้อนไปดูการควบรวมทรูกับดีแทค คนไทยเตรียมจ่ายค่ามือถือแพงขึ้น แต่เดี๋ยวก่อน เรามาดูวิธีการควบรวมแบบพิสดารของเขา แล้วกสทช.ทำอะไรกันอยู่ กสทช.ใช้มติรับทราบ ไม่โหวตเห็นชอบ เพราะว่ารู้ว่าคนไม่เห็นด้วยกับคนเห็นด้วยเนี่ย มันแบ่งเป็นครึ่งๆ วันนั้นมันมีกสทช.อยู่ 5 คน เห็นด้วยกับการควบรวม 2 คน ไอ้ 2 คนเนี่ยมีอะไรแปลกๆ ไม่ยอมเห็นด้วยกับประชาชน ดันไปเห็นด้วยกับบริษัทยักษ์ใหญ่ แล้วก็มีอีก 2 คนที่เห็นด้วยกับประชาชนว่าไม่ต้องการให้ควบรวม เดี๋ยวมันจะฮั้วราคากัน แล้วก็มีคนหนึ่งที่เป็นประธาน เอ้า ทำไมเขาถึงใช้วิธีรับทราบแทนการโหวตตัดสิน เพราะว่าถ้าโหวตตัดสินแล้วเนี่ย ประธานไม่มีสิทธิ์เข้าไปร่วมหอลงโรงด้วย แต่ถ้าโหวตรับทราบเนี่ย ประธานมีสิทธิ์เข้าไปมั่วนิ่มได้ รับทราบเนี่ย เวลาควบรวมแล้วมีปัญหาเนี่ย ก็ไม่ต้องไปรับผิดชอบด้วย สุดๆ เฮ้ย มีกรรมการอยู่ 5 คนนี่นะ 2 คนเห็นชอบกับการควบรวม แล้วมีอยู่ 2 คนที่ไม่เห็นชอบกับการควบรวม แล้วเหลืออยู่คนหนึ่ง ทีแรกเขาทำเนียนว่างดออกเสียงครับ เอ้า มันเท่ากัน แต่เราแค่รับทราบไม่ใช่เหรอ ให้เขาควบรวมได้หรือไม่ได้ เอาวะ ประธานบอกว่า มาเห็นด้วยกับการควบรวมในตอนหลัง เอาซะงั้น แล้วเปลี่ยนจากมติโหวตกลายเป็นรับทราบแทน สรุปแล้วดีลควบรวมมันผ่านไปแบบเฉยๆ แบบงงๆ จริงๆ แล้วเนี่ย ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับฝ่ายเห็นด้วยมันเท่ากัน ไอ้คนที่งดออกเสียงทีแรกเนี่ย แล้วมันมาเห็นด้วยทีหลังเนี่ย แบบนี้มึงว่ายังไง ชนะเฉย หลังจากนั้นอาจารย์พิรงรองก็ถูกกดดันอย่างหนัก ซึ่งมันนำไปสู่การฟ้องร้องเกี่ยวกับกฎ must carry ในตอนหลังนั่นเอง แล้วเพื่อนๆ มีความคิดยังไงกับเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกันได้ คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการ สลัดเน่า